เอาผ้าออกก่อนเลย
บุหัวไม่ต้องเพราะว่าเอาออกข้างนอก
เอาออกด้านข้างอันนี้ค่ะเอาออกด้านข้างตรงนั้นอ่ะใช่ใช่ แล้วก็เดี๋ยวดึงออกมาได้เลย ไม่ค่ะมันมีอยู่ข้างหน้าเท่านั้นมีประตูอยู่อันนี้เปิดเฉพาะประตูโอ๊ยดึงผ้าออกมา
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เอา
ดอกไม้รื้อออกเลยอ๋อออกไปหมดแล้วเหรอ เดี๋ยวจำไม่ได้เดี๋ยวไม่เป็นทรงแล้วเดี๋ยวเขาจะต้องวางเหมือนเดิม ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขามาจัดใหม่ เดี๋ยวเขาจะแกะอะไร เอา เอาดึงเลย
ฮัลโหล ครับ Yeah, yes. โอเค เดี๋ยวมานะสเต็ปแป๊บเดียว อ่า
ที่วางดินที่วางดอกไม้แล้วดอกไม้เอาไปเลยไปที่สุสานเลยเพราะว่ารถกำลังจะไปกวาดเอา เอาผ้าไปปูโต๊ะ
มันจะเลื่อนได้ยกหน่อยครับยกนิดนึง
ยก
ยกนิดนึงก็
สิ ไม่เป็นไรคนมองทุกคนแน่ๆ ไม่มีแต่ผู้หญิงค่ะ
เวลาใช้ ลองด้วยลองด้วย
เอาไว้นี่ก่อนแล้วเดี๋ยวจะจับตู้เย็นออกเดี๋ยวทำพิธีตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน
ล้อม ล้อมเลย
ลิซ่า
ล้อมเลย
ลิซ่า แค่จับนี่นะ อันนี้วิดีโอแล้วนะ ไม่ต้องทำอะไรเลย แค่จับ อยู่ข้างบน แค่จับ ไม่ต้องทำอะไร ในกระเป๋า
เดี๋ยวเราจะร่วมกันสวดภาวนาเพื่อสำหรับ Brother Elisa นะครับ เมื่อสวดเสร็จแล้วเราก็จะปิดฝาโลง แล้วเราก็จะมาวางที่หน้าข้างๆ ให้เราร่วมใจกันภาวนาอุทิศแด่ผู้ล่วงลับ Brother Elisa ซึ่งเป็นสมาชิกในคณะของเรา ขอให้ท่านนั้นไปอยู่กับองค์พระเป็นเจ้า มีความสุขอยู่กับพระองค์ตลอดไป โดยผ่านทางคำภาวนาของพวกเรา เพื่อมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน แม้ว่าชีวิตของท่านนั้นจะล่วงลับไปแล้ว แต่ความสัมพันธ์ที่ดีในชีวิตในหมู่คณะก็ยังอยู่ต่อไป โดยอาศัยคำภาวนาของพวกเราทุกคนในวันนี้ เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
พี่น้องที่รักทั้งหลาย พระเป็นเจ้าได้ทรงเรียกซิสเตอร์เอลิซาผู้นี้ออกจากโลกนี้ไปหาพระองค์ ให้เราภาวนาด้วยความไว้วางใจวิงวอนพระเจ้า โปรดให้ร่างกายของซิสเตอร์ที่สิ้นกำลังลงแล้วจงได้พักผ่อนอย่างสงบในหีบนี้ จนกว่าจะกลับคืนชีพในวันสิ้นพิภพ ร่วมกับวิญญาณของตนจะได้เสวยสุขนิรันดรพร้อมกับชาวสวรรค์ทั้งหลาย อาเมนให้เราภาวนาข้าแต่พระเป็นเจ้าโปรดรับวิญญาณของซิสเตอร์ข้ารับใช้ของพระองค์ขอให้เขาพ้นจากพันธะทั้งมวลของบาปมีบุญได้รับการพักผ่อนและความสว่างสุขใสนิรันดรสมจะกลับคืนชีพอย่างรุ่งโรจน์ท่ามกลางบรรดานักบุญผู้เลือกสรรของพระองค์ด้วยเถิดทั้งนี้อาศัยพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย อาเมน โปรดทรงพระเมตตา
เถิดพระเจ้าข้า เพราะข้าพเจ้าทั้งหลายได้ทำบาป
จากเหวลึกข้าพเจ้าร้องหาพระองค์พระเจ้าข้าโปรดฟังเสียงข้าพเจ้าโปรดเอียงพระกรรณสดับฟังคำอ้อนวอนของข้าพเจ้าเถิด
โปรดทรงพระเมตตาเถิดพระเจ้าข้า เพราะข้าพเจ้าทั้งหลายได้ทำบาป
หากพระองค์ทรงระลึกถึงความผิดแล้วพระเจ้าข้าใครหนอจะทนไหว แต่พระองค์มีพระเมตตาอภัยบาปเพื่อมนุษย์จะปรนนิบัติรับใช้พระองค์ด้วยความเคารพ
โปรดทรงพระเมตตาเถิดพระเจ้าข้า เพราะข้าพเจ้าทั้งหลายได้ทำบาป
ข้าพเจ้าวางใจในพระองค์วิญญาณข้าพเจ้าวางใจในพระองค์วิญญาณข้าพเจ้าเฝ้าคอยพระองค์ยิ่งกว่ารอคอยแสงอรุณขึ้นในยามเช้า
โปรดทรงพระเมตตาเถิดพระเจ้าข้า เพราะข้าพเจ้าทั้งหลายได้ทำบาป
ให้ชาวอิสราเอลรอคอยพระเจ้ายิ่งกว่ารอคอยแสงอรุณขึ้นเสียอีกเพราะว่าพระเป็นเจ้าทรงเมตตาและประทานการอภัยบาปอย่างอุดมสมบูรณ์พระองค์จะไถ่อิสราเอลให้พ้นจากบาปทั้งมวล
โปรดทรงพระเมตตาเถิดพระเจ้าข้า เพราะข้าพเจ้าทั้งหลายได้ทำบาป
โปรดอย่าให้วิญญาณของซิสเตอร์ผู้นี้ต้องโทษอย่างใดแต่ขอพระองค์ทรงกรุณาปลุกเขาให้กลับคืนชีพพร้อมกับบรรดานักบุญและผู้เลือกสรรของพระเจ้าด้วยเถิดพระเจ้าข้า ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย
พระองค์สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะพระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้าเหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่นโปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญแต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเถิด
ปิดฝาโลงได้ ให้เราภาวนาข้าแต่พระเจ้าพระผู้ไถ่ของข้าพเจ้าทั้งหลาย พระองค์ได้ยอมสิ้นพระชนม์เพื่อช่วยมนุษย์ให้รอด เขาจะได้ผ่านความตายไปสู่ชีวิต ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบอ้อนวอนขอพระกรุณาโปรดทรงพระเมตตาข้าพเจ้าทั้งหลาย ข้ารับใช้ที่กำลังร่ำไห้และวอนขอพระองค์ อุทิศแก่ซิสเตอร์ของข้าพเจ้าทั้งหลายที่สิ้นบุญไปแล้ว ขอให้เขาได้รับการอภัยโทษพ้นบาป พระองค์ผู้เดียวเท่านั้นทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์และทรงพระเมตตาล้นเหลือ พระองค์ได้โปรดให้การสิ้นพระชนม์ของพระองค์เป็นประตูนำผู้มีความเชื่อไปรับชีวิต ข้าแต่พระราชานิรันดร ขออย่าทรงปล่อยให้พี่น้องผู้สิ้นบุญนี้พลัดพรากจากพระองค์เลย แต่โปรดให้เขาได้เข้าสู่สถานที่สว่างไสวรับความสุขและสันติ อาศัยพระสิริรุ่งโรจน์ของพระองค์ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร
อาเมน
โปรดประทานการพักผ่อนนิรันดรแก่ซิสเตอร์เถิดพระเจ้าข้าขอให้ความสว่างนิรันดรทอแสงมาสู่เขาขอให้เขาได้พักผ่อนในสันติภาพเทอญ
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ
อาเมน
ครับเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวเอาตู้เย็นออกแล้วก็ขยับมาจัดได้เลย
ของท่าน ดังนี้ ประวัติของซิสเตอร์เทเรซา อลิซากาวากนา เกิดวันที่ 19 ตุลาคม คริสตศักราช 1922 ที่โบนาเตโซโซ เบอร์กามอ ประเทศอิตาลี เป็นบุตรีของนายโจเซเฟและนางอลิซาเบตา มีพี่น้องทั้งหมด 4 คน ซิสเตอร์เป็นพี่สาวคนโต มีน้อง 3 คน และทั้งหมดเสียชีวิตก่อนซิสเตอร์แล้ว วันที่ 8 ธันวาคม คริสตศักราช 1943 เข้าโนวิสที่ซานเบอร์นาดิโอ เบอร์กามอ ซึ่งเป็นบ้านโนวิสสำหรับผู้ที่จะเป็นมิชชันนารี วันที่ 8 ธันวาคม คริสตศักราช 1946 ปฏิญาณตนครั้งแรก ในคณะเมตตาธรรมแห่งนักบุญบาโตโลเมโอกาปิตาโน และนักบุญวินเซนต์ไฟเตโรซา หรือที่รู้จักกันซิสเตอร์มาเรียบาบีนา ในปีคริสตศักราช 1947 ไปเป็นมิชชันนารีที่สังฆมณฑลเชียงตุงประเทศพม่า วันที่ 8 ธันวาคม คริสตศักราช 1952 ปฏิญาณลิซา ซิสเตอร์มาร์กดาเลนา และซิสเตอร์กานิดา วันที่ 22 กรกฎาคม คริสตศักราช 1966 บรรดาซิสเตอร์เริ่มทำงานที่เชียงราย ทำงานช่วยเหลือชาวบ้านตามบนดอยและในเมือง สอนคำสอนแก่เด็กๆและชาวบ้าน เพื่อรับศีลศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ สมัยนั้นคุณพ่อกาโลลุซี่เป็นพ่อ
ให้เขามีความหวังในพระราชัย โปรดให้เขามีความหวังในพระราชัย โปรดให้เขามีความเข้มแข็งและวางใจในพระองค์ เมื่อต้องเผชิญกับอุปสรรคในชีวิต ให้เราภาวนา
โปรดสดับฟังเถิดพระเจ้าข้า
ให้เราภาวนาอุทิศแด่ดวงวิญญาณของซิสเตอร์อลิซา บรรดาญาติมิตร ผู้มีพระคุณ รวมทั้งผู้ที่เคยเป็นอริกับเรา ซึ่งบัดนี้ได้ตายไป ขอโปรดให้เขาเหล่านั้นได้รับส่วนบุญที่เรากระทำอุทิศให้ โปรดให้เขาได้รับพระหฤทัยสถานจากพระองค์ ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้า องค์แห่งความรักและเมตตา โปรดอภัยความผิดทั้งสิ้นแด่ดวงวิญญาณของซิสเตอร์เทเรซา อลิซากาวากนา และขอพระองค์โปรดรับเขาไปอยู่กับพระองค์ในความสว่างและสันติสุขของพระองค์ ให้เราภาวนา
โปรดสดับฟังเถิดพระเจ้าข้า
ขอพระเป็นเจ้าโปรดให้เราทุกคนที่ชุมนุมกันอยู่ณที่นี้ มีกำลังใจเข้มแข็งในการต่อสู้กับความอ่อนแอในตัวเราเอง ให้ประพฤติตนอยู่ในหนทางแห่งความเชื่อ มีใจร้อนรนในการปรนนิบัติพระองค์ เพื่อเตรียมตัวรับความตาย ซึ่งเป็นความจริงที่จะเกิดขึ้นสักวันหนึ่ง ด้วยใจสงบและเข้มแข็ง ให้เราภาวนา
โปรดสดับฟังเถิดพระเจ้าข้า
ขอเชิญพี่น้องสงบใจอธิษฐานภาวนาส่วนตัวสักครู่หนึ่ง ข้าแต่พระเป็นเจ้าองค์ความสว่างของวิญญาณสัปบุรุษ ขอโปรดสดับฟังคำอธิษฐาน ข้าพเจ้าทั้งหลายวอนขอโปรดให้ซิสเตอร์เทเรซา อลิซาผู้ล่วงลับ ได้อยู่อย่างสงบและพักผ่อนอย่างเป็นสุขในสวรรค์ ขอพรพระองค์ทั้งนี้อาศัยพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน เชิญนั่ง บทเพลงถวาย เชิญพร้อมกันถวาย
ที่ทั้งหลาย เหน็ดเหนื่อยร่างกาย ขอนำร่วมในบูชา ความสุขใจทั้งหลายที่ได้รับมา จากพระบิดา ร่วมในบูชาพระองค์ เชิญพร้อมกันถวายกายและวิญญาณเป็นพลีบูชา พระกายโลหิตพระคริสต์ชุ่มพา ผู้พลีชีวาเพื่อเรา